สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลเอเชียนเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศ อุซเบกิสถานเอาชนะซาอุดิอาระเบียไป สองต่อหนึ่ง ญี่ปุ่นเอาชนะเกาหลีเหนือ สองต่อหนึ่ง อิหร่านแพ้กับฮ่องกง ศูนย์ต่อหนึ่ง และจีนก็แพ้กับเกาหลีใต้ไป ศูนย์ต่อสอง ก็ทำให้ในรอบรองชนะเลิศฮ่องกงจะพบกับญี่ปุ่น และเกาหลีใต้จะพบกับอุซเบกิสถาน โดยในรอบรองชนะเลิศก็จะลงสนามกันในเย็นวันพุธนี้นะครับ เราไปดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่เจ็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอยู่ สิบแปด คะแนน ที่สองเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน ที่สามเป็นอาร์เซนอลมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน และที่สี่เป็นลิเวอร์พูลก็มีอยู่ สิบหก คะแนน ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด มีอยู่ แปด คะแนน เบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ สิบสาม มีอยู่ เจ็ด คะแนน และโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นบอร์นมัธมีอยู่ สาม คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นเบอร์ลี่มีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไป แปด ประตู ที่สองเป็นซองคึนมินยิงไป หก ประตู และที่สามเป็นจาร์ลอตโบเวนก็ยิงไป ห้า ประตู และอันดับการแอสซิสต์ตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นคีแลนทิเปีย เจมส์เมดิสัน เปโดเนโต และโมเมดซาร่าก็แอสซิสต์ไปคนละสี่ลูกนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่เก้า แบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งต่อสี่ ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่หนึ่งมีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน ส่วนแบล็กเบิร์นโรเวอร์ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด ก็มีอยู่ สิบ คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นแจ็คคลาร์และอดัมอันสตรองก็ยิงไปคนละเจ็ดประตู ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่แปด อัลเมเรียเสมอกับกรานาดา สามต่อสาม อาราเบสแพ้กับโอซาซูน่า ศูนย์ต่อสอง และอัลเบติสเอาชนะบาเลนเซีย สามต่อศูนย์ และแอตเลติโกมาดริดก็เอาชนะคาดิสไป สามต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเรอัลมาดริดมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่สองเป็นบาร์เซโลนามีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่สามเป็นคิโรนามีอยู่ สิบเก้า คะแนน ที่สี่เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ สิบหก คะแนน และที่ห้าเป็นเรอัลโซเซดัดก็มีอยู่ สิบห้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นลาสพามาสมีอยู่ ห้า คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นกรานาดามีอยู่ ห้า คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นอัลเมเรียก็มีอยู่ สาม คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นจูดเบลลิงแฮมยิงไป หก ประตู ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่เจ็ด โบโลญญาเอาชนะเอมโปลีไป สามต่อศูนย์ อูดิเนเซ่เสมอกับเจนัว สองต่อสอง อาตาลันตาเสมอกับยูเวนตุส ศูนย์ต่อศูนย์ และโรม่าก็เอาชนะโฟซิโนเน่ไป สองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอินเตอร์มิลานมีอยู่ สิบแปด คะแนน ที่สองเป็นเอซีมิลานมีอยู่ สิบแปด คะแนน ที่สามเป็นนาโปลีมีอยู่ สิบสี่ คะแนน ที่สี่เป็นยูเวนตุสมีอยู่ สิบสี่ คะแนน ที่ห้าเป็นอาตาลันตามีอยู่ สิบสาม คะแนน และที่หกเป็นฟิออเรนติน่าก็มีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นซาแลนิตาน่ามีอยู่ สาม คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นเอมโปลีมีอยู่ สาม คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นกายาลีก็มีอยู่ สอง คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นลาตาโรมาติเนสยิงไป เก้า ประตู ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ หก ดัมสตัดเอาชนะแวร์เดอร์เบรเมนไป สี่ต่อสอง และไฟบวกก็เอาชนะเอาบวกไป สองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมี สิบหก คะแนน ที่ สอง เป็นสตุตการ์ดมี สิบห้า คะแนน ที่ สาม เป็นไบเออร์มิวนิกมี สิบสี่ คะแนน และที่ สี่ เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็มี สิบสี่ คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นโบคุมมีอยู่ สาม คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็น เอฟ ซี โคโลนมีอยู่ หนึ่ง คะแนน และที่ สิบแปด เป็นไมศูนย์ห้าก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นแซอูกิลาซี่ยิงไป สิบ ประตู และที่ สอง เป็นแฮร์รี่เคนก็ยิงไป แปด ประตู ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ เจ็ด แรงเอาชนะโอลิมปิกลียง สองต่อศูนย์ เลออาฟแพ้กับลิว ศูนย์ต่อสอง ตูลูสเอาชนะเมตสามต่อศูนย์ นิสเสมอกับแบรส ศูนย์ต่อศูนย์ ลอริยองแพ้กับมงปลีเย่ ศูนย์ต่อสาม และแลนก็เอาชนะนองไป สามต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นโมนาโกมี สิบสี่ คะแนน ที่ สอง เป็นแบล็กมี สิบสี่ คะแนน ที่ สาม เป็นแรงมี สิบสาม คะแนน ที่ สี่ เป็นนิสมี สิบสาม คะแนน ที่ ห้า เป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงมี สิบสอง คะแนน และที่ หก เป็นแลนก็มี สิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นลอริยองมีอยู่ หก คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นแกงมงฟุตมีอยู่ สอง คะแนน และที่ สิบแปด เป็นโอลิมปิกลียงก็มีอยู่ สอง คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยิงไป เจ็ด ประตู ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ เจ็ด อาโรกาแพ้กับชาเวตไป ศูนย์ต่อสอง และวิตอเรียกิมาไลก็เอาชนะเอสโตรินไป สามต่อสอง ส่วนคู่รีโออัพกับโมไลเลนเซ่ก็ยังแข่งขันกันไม่จบนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแข่งจบผมจะลงผลไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์กันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ เจ็ด นายเมเกนแพ้กับวิทเทดไป หนึ่งต่อสาม เฮลาเคิลเอาชนะสโว สองต่อหนึ่ง เอ็กเซซิเออร์เอาชนะสปาร์ตักเรตเตอร์ดัม สองต่อหนึ่ง และอาซัดอักมาก็ถล่มเอาชนะฟอร์ทูน่าซิทัสไป สี่ต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็น พี เอส วี เอลเฟนมีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นอาซัดอักมากมีอยู่ สิบเก้า คะแนน ที่ สาม เป็นทเวนเต้มีอยู่ สิบแปด คะแนน และที่ สี่ เป็นฟีนูดก็มีอยู่ สิบเจ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นอันเมเล่มีอยู่ สี่ คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นอูเทคมีอยู่ สาม คะแนน และที่ สิบแปด เป็นโวเลนดัมก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นซานติอาโกคิมิเนสยิงไป สิบ ประตู ผลฟุตบอลโปรลีกเบลเยียมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ เก้า ยูนิยงแซงกิรุสเอาชนะชาเลเลียวไป สามต่อหนึ่ง เกงเสมอกับเวสเตโล สามต่อสาม คลับบรูซเสมอกับแซงทรีเดน หนึ่งต่อหนึ่ง และโมเลนบิกก็เสมอกับเกนไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นยูนิยงแซงกิรุสมีอยู่ สิบเก้า คะแนน ที่ สอง เป็นเกนมี สิบเก้า คะแนน ที่ สาม เป็นอันเดเลสมี สิบแปด คะแนน และที่ สี่ เป็นคลับบรูซก็มี สิบหก คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบสี่ เป็นชาเลลัวมีอยู่ เจ็ด คะแนน ที่ สิบห้า เป็นคอไทยมีอยู่ ห้า คะแนน และที่ สิบหก เป็นเวสเตโลก็มีอยู่ สาม คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นอบูบาการีโกอิต้ายิงไป เจ็ด ประตู ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ เจ็ด คารากุมรุกแพ้กับคาซิมปาซาไป สองต่อสาม เฟเนเบเช่ถล่มเอาชนะลิเซสปอร์ ห้าต่อศูนย์ อาดานาเดมิสปอร์ถล่มเอาชนะอารัญญาสปอร์ สี่ต่อศูนย์ และคอนยาสปอร์ก็แพ้กับเบซิกตักไป ศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นเฟเนเบเช่มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ที่ สอง เป็นกาลาตาสลายมี สิบเก้า คะแนน ที่ สาม เป็นอาดานาเดมิสปอร์มี สิบสี่ คะแนน และที่ สี่ เป็นเบซิกตักก็มี สิบสาม คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นอิสตันบูลบาซาซิเคียมีอยู่ สาม คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นอิสตันบูลสปอร์มีอยู่ สอง คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นซัมซุงสปอร์ก็มีอยู่ หนึ่ง คะแนน อันดับดาวซัลโวตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นเมาโลอีคาดียิงไป เจ็ด ประตูนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กันบ้างนะครับ เมื่อวันนี้ อินเตอร์ไมอามี่เสมอกับนิวยอร์กซิตี้ หนึ่งต่อหนึ่ง นิวยอร์กเรดบูลแพ้กับชิคาโกไฟว์ ศูนย์ต่อหนึ่ง นิวอิงแลนด์เอาชนะชาร์ลอตเอฟซี สองต่อหนึ่ง ออร์แลนโดซิตี้เอาชนะมอนทรีออล สามต่อศูนย์ โตรอนโตแพ้กับซินซินนาติ สองต่อสาม โคลัมบัสเสมอกับฟิลาเดลเฟีย หนึ่งต่อหนึ่ง เนชวิลล์เสมอกับซีแอตเทิลซาวเดอร์ส ศูนย์ต่อศูนย์ เซนต์หลุยส์ซิตี้เอาชนะสปอร์ติ้งเคซี สี่ต่อหนึ่ง มินนิโซตาเสมอกับเอเจโอเคส หนึ่งต่อหนึ่ง ฮิวสตันไดนาโมเสมอกับดัลลัส ศูนย์ต่อศูนย์ โคโลราโดราปิดเอาชนะออสติน หนึ่งต่อศูนย์ แอล เอ Galaxy เสมอกับพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ สามต่อสาม และไวท์แคทก็เสมอกับ ดี ซี ยูไนเต็ดไป สองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้โซนตะวันออกที่ หนึ่ง ก็เป็นซินซินนาติมีอยู่ หกสิบห้า คะแนน ที่ สอง เป็นออร์แลนโดซิตี้มีอยู่ ห้าสิบสี่ คะแนน ที่ สาม เป็นนิวอิงแลนด์มีอยู่ ห้าสิบสอง คะแนน และที่ สี่ เป็นฟิลาเดลเฟียก็มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบสาม เป็นอินเตอร์ไมอามี่มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน ที่ สิบสี่ เป็นชาร์ลอตเอฟซีมีอยู่ สามสิบสาม คะแนน และที่ สิบห้า เป็นโตรอนโตก็มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนน ส่วนโซนตะวันตกตอนนี้ที่ หนึ่ง ก็เป็นเซนต์หลุยส์ซิตี้มีอยู่ ห้าสิบหก คะแนน ที่ สอง เป็นซีแอตเทิลซาวเดอร์มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ที่ สาม เป็น แอล เอ เอฟ ซี มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน และที่ สี่ เป็นฮิวสตันไดนาโมก็มีอยู่ สี่สิบสี่ คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบสอง เป็นออสตินมีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ที่ สิบสาม เป็น แอล เอ Galaxy มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน และที่ สิบสี่ เป็นโคโลราโดราปิดก็มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันบ้างครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่หกนครปฐมยูไนเต็ดแพ้กับโปลิศเทโร เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อสองและชลบุรี เอฟ ซี ก็แพ้กับอุทัยธานี เอฟ ซี ไปศูนย์ต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มีอยู่สิบสามคะแนนที่สองเป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่สิบสามคะแนนที่สามเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่สิบสามคะแนนที่สี่เป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมีสิบเอ็ดคะแนนที่ห้าเป็นเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่สิบคะแนนและที่หกเป็นนครปฐมยูไนเต็ดก็มีอยู่แปดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็น พี ที ประจวบ เอฟ ซี มีอยู่ห้าคะแนนที่สิบห้าเป็นสุโขทัย เอฟ ซี มีอยู่สี่คะแนนและที่สิบหกเป็นลำพูนวอริเออร์ก็มีอยู่สามคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกสองเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่เจ็ดอยุธยายูไนเต็ดเอาชนะหนองบัวพิชยา เอฟ ซี ไปสองต่อศูนย์คัสตอมยูไนเต็ดแพ้กับพัทยายูไนเต็ดไปหนึ่งต่อสามเชียงใหม่ยูไนเต็ดเอาชนะจันทบุรี เอฟ ซี ห้าต่อสามและสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก็เสมอกับสมุทรปราการซิตี้ไปหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี มีสิบเจ็ดคะแนนที่สองเป็นนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มีสิบหกคะแนนที่สามเป็นอยุธยายูไนเต็ดมีสิบสามคะแนนที่สี่เป็นพัทยายูไนเต็ดมีสิบสามคะแนนที่ห้าเป็นนครศรียูไนเต็ดมีสิบสองคะแนนและที่หกเป็นระยอง เอฟ ซี ก็มีสิบสองคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นคัสตอมยูไนเต็ดมีอยู่ห้าคะแนนที่สิบเจ็ดเป็นชัยนาทฮอนบิลมีอยู่สองคะแนนและที่สิบแปดเป็นกระบี่ เอฟ ซี ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน ผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นเมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่ยี่สิบเก้า เอฟ ซี โตเกียวเอาชนะกัมบะโอซาก้าไปสามต่อศูนย์ก็ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ เอฟ ซี โตเกียวอยู่ที่สิบมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนส่วนกัมบะโอซาก้าอยู่ที่สิบสามก็มีอยู่สามสิบสี่คะแนน ผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวันนี้ก็เป็นนัดที่สามสิบสองกังวอน เอฟ ซี เสมอกับแทจอนซิติเซนหนึ่งต่อหนึ่งและเชจูยูไนเต็ดก็แพ้กับกวางจู เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นอุนซันฮุนไดมีอยู่หกสิบหกคะแนนที่สองเป็นโปฮันสติลเลอร์มีอยู่ห้าสิบแปดคะแนนที่สามเป็นกวางจู เอฟ ซี มีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนนและที่สี่เป็นแทกู เอฟ ซี ก็มีอยู่สี่สิบแปดคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบเป็นสุวรรณ เอฟ ซี มีอยู่สามสิบคะแนนที่สิบเอ็ดเป็นกังวอน เอฟ ซี มีอยู่ยี่สิบหกคะแนนและที่สิบสองเป็นสุวรรณซังซุงบลูวิงก็มีอยู่ยี่สิบสองคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่แปดเนิร์นแบกเอาชนะมาได้บวกไปหนึ่งต่อศูนย์เอลเวสแบกเสมอกับกรอยเทอร์เฟิร์กหนึ่งต่อหนึ่งและออสนาบลุกก็เสมอกับไกเซอร์เซลเทนไปสองต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นซังเปาลีมีสิบหกคะแนนที่สองเป็นฮัมบูร์กมีสิบหกคะแนนที่สามเป็นฮันโนเวอร์มีสิบห้าคะแนนและที่สี่เป็นโฮสไตคีนก็มีสิบห้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นชาเก้ศูนย์สี่มีอยู่เจ็ดคะแนนที่สิบเจ็ดเป็นไอทัดบราชวายมีอยู่ห้าคะแนนและที่สิบแปดเป็นออสนาบลุกก็มีอยู่ห้าคะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ แปด ปาเลโมเอาชนะซูติโลอันโตสองต่อหนึ่ง บาลีเสมอกับโคโมหนึ่งต่อหนึ่ง ซัมโดเรียแพ้กับคาตันเซโลหนึ่งต่อสอง ซิตาเดล่าเอาชนะเลโก้สองต่อหนึ่ง และเคลโมเนเซ่ก็แพ้กับปาม่าไปหนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นปาม่ามีอยู่ยี่สิบคะแนน ที่สองเป็นปาเลโมมีอยู่สิบหกคะแนน ที่สามเป็นเวเนเซียมีอยู่สิบห้าคะแนน และที่สี่เป็นคาตันเซโลก็มีอยู่สิบห้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเฟรันพิซาโลมีอยู่สี่คะแนน ที่สิบเก้าเป็นซัมโดเรียมีอยู่สามคะแนน และที่ยี่สิบเป็นเลโก้ก็มีอยู่หนึ่งคะแนน และผลฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่แปด เอลเดนเซ่แพ้กับเรอันโอเบโดหนึ่งต่อสาม ซาราโกซาแพ้กับมิลันเดสศูนย์ต่อหนึ่ง เรอันเบเยเดลิดเอาชนะปูกอสสามต่อศูนย์ อามอเรเปตาเสมอกับกาตาคินาศูนย์ต่อศูนย์ และอูเอสกาก็แพ้สปอร์ติ้งคีคอนไปศูนย์ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งก็เป็นเลกาเนสมีสิบแปดคะแนน ที่สองเป็นเลอันซาราโกซามีสิบหกคะแนน ที่สามเป็นเลบันเต้มีสิบห้าคะแนน และที่สี่เป็นเตเนริเฟ่ก็มีสิบห้าคะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ยี่สิบเป็นเลอันโอเบโดมีอยู่หกคะแนน ที่ยี่สิบเอ็ดเป็นอันกอนกอนมีอยู่หกคะแนน และที่ยี่สิบสองเป็นกาตาคิน่าก็มีอยู่สี่คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ